มาครับเปิดได้รีวิววันนี้ครับขอเสนอเอสเตบัน CAMBIASSOครับเป็นกองกลางตัวรับครับ DMF ของแพ็ค Iconic Moment อินเตอร์มิลานแพ็คล่าสุดครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคุณซักซีนะครับที่ส่งไอเดียมารีวิวยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับผมตำแหน่งตามโปรไฟล์เนี่ยหลายคนคงรู้ครับเมื่อได้รับการ boost จะอยู่ที่ 96 ครับถ้ายังไม่ boost ด้วยโลโก้อินเตอร์ครับจะอยู่ที่ 94 ครับลองขยับไปเล่นกองกลางครับ CMF ครับอยู่ที่ 88 ครับแบ็คขวาเนี่ยก็ 88 เช่นเดียวกันครับส่วนแบ็คซ้ายครับอยู่ที่ 88 ครับอีกหนึ่งตำแหน่งที่ CAMBIASSO สามารถเล่นได้ครับก็คือกองหลังครับเป็นตำแหน่งที่เหลือเชื่อนะตัวนี้ครับอยู่ที่ 91 ครับเราลองขยับไปดูที่ detail กันดีกว่าครับกับส่วนสูงครับ177เซนติเมตรครับอยู่ในเวอร์ชั่นของอายุ 30 ปีครับเป็นผู้เล่นที่ถนัดเท้าซ้ายครับ player cost เนี่ย44 ส่วนเลเวลตันครับเลเวล 22 นะครับขยับมาดู stat ภายในเกมครับค่อนข้างโดดเด่นมากนะตัวนี้ครับในเรื่องของเกมรับครับบอกว่าตัวนี้เกมรับนี่เอาสุดๆครับเริ่มที่ Offensive Awareness ครับหรือว่าความสามารถในเกมรุกครับ75 นะครับ ball control ครับการควบบอลเนี่ย88 นะครับ dribbling ครับ74 นะครับอาจจะน้อยไปหน่อยนะในเรื่องของ dribbling ครับ tight possession ครับหรือว่าการเลี้ยงบอลต่ำครับ90 นะครับ low pass ครับ92 ครับ lofted pass ส่งไกลเนี่ยก็ 90 นะครับ finishing การจบสกอร์ครับ83 นะครับ heading ครับการโหม่งเนี่ยสูงถึง 91 นะเป็นกองกลางที่ตัวเล็กครับแต่มี skill เยอะขนาดนี้นะถึง 91 ครับลูกฟรีคิกครับ75 ส่วนยิงโค้งเนี่ย71 นะครับ speed ครับ81 ส่วน speed ต้นหรือพลังกระชากก็ 81 เช่นเดียวกันนะครับ kicking power ครับ88 ครับส่วนกระโดดเนี่ยจัมป์เนี่ย91 นะครับความแข็งแกร่งครับสูงถึง 96 กันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมส่วน balance ครับ 89 อีกหนึ่งค่าพลังที่เต็ม max ครับ 99 เลยครับคือความอึดนะครับแล้วก็นี่ครับมาดูความสามารถโดยรวมของเกมรับครับอยู่ที่ 93 นะครับบอลนิ่งครับการแย่งบอลการเข้าปะทะเนี่ย98 นะครับความดุดันครับ 93 นะเราขยับไปดูที่ skill กันบ้างครับมีทั้งหมดเนี่ยโอ้โหเต็ม max เลย 10 skill ครับเริ่มที่ cut behind turn ครับมี heading ครับมี first time shot ครับการเล่นบอลจังหวะเดียวนะครับมี one touch pass ครับแล้วก็มี weighted pass ครับมี outside curler หรือว่า skill ไซก้อยประมาณนั้นนะครับมี man marking ครับ skill ประกบตัวครับมี interception skill เกี่ยวกับการแย่งบอลนะครับมีกัปตันทีมแล้วก็มีใจนักสู้อย่าง fighting spirit ครับ skill เนี่ยค่อนข้างครบเครื่องมากในเรื่องของเกมรับนะสำหรับ CAMBIASSO ครับสำหรับ CAMBIASSO ตัวนี้นะครับมันอยู่ในรูปแบบของ Iconic Moment ครับอินเตอร์มิลานครับตอนแรกเนี่ยอยู่ที่ 94 ในเลเวลตันครับถ้าเราใช้ boost โดยการเปลี่ยนโลโก้เป็นอินเตอร์มิลานครับจะอยู่ที่ 96 ในตำแหน่งกองกลางตัวรับหรือว่า DMF ครับส่วนตัวนี้มันมีเวอร์ชันเก่าในรูปแบบของ Featured Player ในรูปแบบของLegend Player ครับอยู่ที่ 92 ครับตัวเก่านะครับสำหรับ CAMBIASSO นะฮะเราไปดูความสามารถในการเล่นเกมรุกโดยรวมของ CAMBIASSO ครับไม่ว่าจะเป็นการจบสกอร์ครับการยิงไกลครับการยิงโค้งรวมไปถึงกระโดดแล้วก็การโหม่งครับตัวนี้ครับบอกเลยว่าการจบสกอร์เนี่ยแน่นอนครับมันก็มีจบสกอร์ได้อยู่ทุกคนนะครับแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าจังหวะไหนครับที่เราสามารถเลือกจบสกอร์และมากกว่านะตัวนี้ครับส่วนพลังการยิงเนี่ย88 ก็ค่อนข้างโอเคนะในเรื่องของ stat ครับแต่ มันจะไม่โอเคในเรื่องของ passive เกี่ยวกับ long range shooting นะมันจะไม่มี skill passive นะครับสำหรับการพลังการยิงนะครับส่วนยิงโค้งเนี่ยน้อยมากครับอยู่ที่ 71 ครับแถมไม่มี skill passive ด้วยครับก็แบบว่า stat นี้ครับน้อยมากๆสำหรับ CAMBIASSO ครับไม่แนะนำให้ยิงโค้งเลยนะตัวนี้อาจจะไม่ได้บุกด้วยซ้ำสำหรับ CAMBIASSO นะบอกว่าตัวนี้เนี่ย รับแบบรับจริงๆนะตัวนี้นะครับคุณผู้ชมส่วนกระโดดครับสูงถึง 91 ครับแล้วก็การหม่งบอลเนี่ย 91 ครับเป็นผู้เล่นที่สูงแค่ 177 เซนติเมตรครับแต่บอกเลยว่าค่าพลังแบบนี้เนี่ยโหดมากๆครับเนื่องด้วยเนี่ยมี skill passive เกี่ยวกับ heading เข้ามาเกี่ยวครับบอกเลยแบบนี้สามารถแย่งลูกกลางอากาศแย่งโหม่งได้นะตรงนี้ครับบางครั้งถ้าเจอตัวที่สูงกว่าจริงๆเนี่ยก็ไม่ไหวนะแต่ถ้าตัวไล่เลี่ยกันเนี่ย CAMBIASSO สามารถเข้าไปปะทะลูกกลางอากาศได้แบบดีๆเลยนะครับตัวนี้ไปดูความสามารถเล่นเกมรับโดยรวมของ CAMBIASSO ครับอยู่ที่ 93 ครับมันสามารถเล่นได้หมดนะไม่ว่าจะเป็นการเข้าปะทะการ tackle ครับการแหย่บอลเข้าสกัดเนี่ยทำได้ดีมากๆครับเนื่องจากการเข้าปะทะการแย่งบอลเนี่ย stat สูงถึง 98 ครับบอกเลยว่าตัวนี้มี passive เกี่ยวกับ interception ครับคือการสกัดบอลครับแล้วมี man marking ด้วยบอกตัวนี้ครับเล่นเกมรับได้แบบโหดมากๆครับสำหรับ CAMBIASSO นะครับความดุดันครับอยู่ที่ 93 นะครับผมบอกเลยผมเล่นไปเล่นมานี่ผมเสียบด้วยนะคือแบบเล่นโคตรมันนะสไลด์โคตรดีสำหรับ CAMBIASSO นะก็รับใบเหลืองใบแดงไปตามปกตินะเล่นแล้วเล่นมันนะสำหรับ CAMBIASSO นะครับไปดูที่การเลี้ยงครับจะมี 3 อย่างครับมี ball control ครับมี dribbling แล้วก็ tight possession ครับ dribbling เนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยนะ74ในเรื่องของการเลี้ยงบอลครับก็เลี้ยงบอลห่างตัวสำหรับ CAMBIASSO ครับส่วน ball control ครับการคุมบอลเนี่ยโอเคเลยนะ88ครับ tight possession การเลี้ยงบอลต่ำก็90ครับสามารถไปกับบอลได้ดีนะในเรื่องของการครองบอลแบบถ้าเราแบบ control stick แบบหมุนไปหมุนมาเนี่ยค่อนข้างครอบครองบอลได้ดีสำหรับ CAMBIASSO นะครับไปดูในด้านการส่งกันบ้างครับ low pass เนี่ย92ครับส่วน lofted pass เนี่ยส่งไกลเนี่ย90ครับเป็นตัวที่เหมาะมากๆครับเกี่ยวกับการต่อบอลการทะลุช่องนะตัวนี้ครับเป็นกองกลางตัวรับที่สามารถเล่นบอลกับเท้าทำชิ่ง 1-2 ได้ดีมากๆครับเพราะว่ามี skill first time shot ก็มีครับมี one touch pass ก็มีนะสำหรับ CAMBIASSO สามารถทำชิ่ง 1-2 หรือว่าปั้นเกมให้กองกลางหรือว่า playmaker ได้แบบสบายๆตัวนี้นะครับไปดูที่ความเร็วครับ81ครับส่วน speed ต้นหรือว่าพลังกระชากก็81เช่นเดียวกันครับอาจจะช้าไปหน่อยนะสำหรับกองกลางตัวรับตัวนี้ครับแต่บอกเลยว่าช้าแบบนี้ครับแต่ชัวร์นะเรื่องของการสกัดบอลครับแม่นมากๆนะครับตัวนี้ไปดูในร่างกายบ้างครับจะมีความแข็งแกร่งนะครับคุณผู้ชมมี balance นะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีความอึดนะความอึดเนี่ยบอกเลยว่าหายห่วงครับเป็นกองกลางตัวรับ DMF ที่วิ่งแล้วไม่หมดนะครับอึดถึง 99 เต็ม max กันเลยเดียวครับตัวนี้วิ่งแบบด้วยสไตล์ destroyer ครับเป็นนักเตะที่เล่นแบบเถื่อนๆนะเล่นแบบดุดันนะตัวนี้ครับบอกเลยว่าวิ่งทั้งเกมครับความแข็งแกร่งก็สูงมากถึง 96 ครับเป็นตัวที่บอกเลยว่าโคตรแข็งตัวนี้ครับแค่ 177 เซนติเมตรครับแต่ความแข็งแกร่งเนี่ยโคตรบ้าไปเลยคุณผู้ชมส่วน balance ครับอยู่ที่ 89 ก็สามารถถูไถไปได้นะบอกว่าล้มยากครับตัวนี้ตื้อดีครับลูกล่อลูกชนเนี่ยมีเพียบสำหรับ CAMBIASSO นะครับคุณผู้ชมแต่ตัวนี้เนี่ยมันจะเล่นเกมรับแบบจ๋าๆเลยนะถ้าผมไม่กดทำชิ่งหรือว่ากดทำทางไปเนี่ยมันไม่ค่อยจะบุกให้เลยนะคือแบบตัวนี้เนี่ยคือมิดฟิลด์ตัวรับโดยแท้เลยคุณผู้ชมคือแบบมันเกมรับคือมันที่1เลย นะครับมันไม่ค่อยบุกเลย ต้องกดทำชิ่งขึ้นไปทำประตูหรือว่าหาจังหวะยิงสวยๆนะคือแบบ CAMBIASSO นี่เกมรับมันน่าจะรักกันเลยทีเดียวนะครับไปดูสกิล passive ที่ผมคัดมาก็จะมี heading ครับนี่โอ้โหดีมากๆสกิลนี้ครับกับส่วนสูงที่ 177เซนติเมตรเนี่ย heading เข้ามาช่วยได้เยอะนะในเรื่องของ passive เกี่ยวกับการโหม่งบอลนะครับมี first time shot ครับแล้วก็มี one touch pass ครับเป็นสกิล passive เกี่ยวกับการส่งบอลการครอบครองบอลอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มี weighted pass ครับเป็นสกิลการเปิดบอลครับแล้วมี outside curler นะสำหรับตัวนี้นะครับเรียกว่าเป็นตัวที่สามารถเล่นข้างเท้าด้านนอกได้ดีนะหรือว่าประมาณไซด์ก้อยนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีสกิลเกมรับ2สกิลครับที่บอกเลยว่าโดดเด่นมากๆครับก็คือ man marking แล้วก็ interception ครับเป็นสกิลเกี่ยวกับการประกบตัวแล้วก็การสกัดบอลนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ CAMBIASSO ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วไงเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ